เปิดดวงเสริมการเงินแก้กรรมสำหรับชาวราศีธนูค่ะ คนที่เกิดในราศีธนูหรือคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คนราศีธนูจะมีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างสุขุม เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ จะทำอะไรจะพูดอะไรเนี่ยก็น่าเชื่อถือไปซะหมด เพราะว่าด้วยความที่คนราศีธนูนะคะ เป็นคนที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ทำอะไรก็แล้วแต่จะสุขุมรอบคอบ มีการวางแผนเป็นอย่างดี ที่สำคัญคนราศีธนูนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญสุนทาน เห็นใครตกทุกข์ได้ยากก็มักที่จะชอบช่วยเหลือค่ะ ด้วยความที่มีธาตุไฟเป็นธาตุประจำราศี ทำให้ชาวราศีธนูนั้นเนี่ยมักเป็นคนใจร้อนไม่ค่อยชอบรออะไรค่ะ ฉะนั้นเวลาจะทำอะไรทีนะคะ ถ้าหากว่าชักช้าแล้วแล้วก็คนราศีธนูก็มักไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ ชาวราศีธนูจึงเป็นราศีที่ค่อนข้างมีความพิถีพิถัน แล้วก็ใช้ชีวิตที่ละเอียดรอบคอบทีเดียวเลยค่ะ ที่สำคัญเรื่องการเงินของชาวราศีธนูนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีโชคลาภของเรื่องการเงินที่ดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นคนที่ละเอียดแล้วรอบคอบแล้ว การเงินของเขาจึงส่งผลให้เป็นในทางที่ดี เพราะความละเอียดรอบคอบจึงไม่ชอบเป็นหนี้นั่นเอง เขาจะเป็นคนที่รู้จักใช้วางแผนการเงินได้ดี เป็นคนอดออมมัดมัธยัสถ์ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในราศีธนูจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าช่วงใดที่เรื่องการเงินไม่ดีนะคะ ชาวราศีธนูจะเสียเงินที่เป็นเสียเงินก้อนหนักๆค่ะ และด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ค่ะ ที่อยู่ในเรือนการงานของชาวราศีธนู เวลาที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ กว่าจะได้เงินมาเนี่ยจะได้เงินจากการทำงานของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ กว่าจะได้มาเนี่ยก็ต้องลงแรงแล้วที่สำคัญคนราศีธนูนะคะ จะใช้จ่ายจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มักจะคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วน ฉะนั้นเรื่องการเงินของชาวราศีธนู ณัฏฐ์ไม่ค่อยห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการวางแผนที่ค่อนข้างเชื่อถือได้เลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าชาวราศีธนูคนไหนรู้สึกว่าการเงินฝืดเคืองในช่วงนั้นแล้วแล้วก็จริงๆแล้วณัฏฐ์อยากจะให้ทำบุญอยู่ตลอดเวลานะคะ การทำบุญเสริมการเงินของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่มันไม่ได้ทำได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันจะหาย สิ่งหนึ่งที่จะต้องปรับนั่นก็คือถ้าหากว่าใครการเงินมีปัญหาให้กลับมาดูเลยค่ะว่าเราวางแผนการเงินดีแล้วหรือยัง ถ้าหากว่ายังเราจะต้องกลับไปวางแผนการเงินใหม่ค่ะ แล้วก็มีระเบียบวินัยในการใช้เงินเป็นอย่างยิ่ง ชาวราศีธนูเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งที่จะลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยค่ะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ ชาวราศีธนูน่าจะแนะนำให้สร้างพระประธาน สร้างพระอุโบสถให้ร่วมบุญแบบนั้นค่ะ อะไรที่ทำให้เรานั้นมีความร่มเย็นและเป็นปึกแผ่นได้ แนะนำให้ชาวราศีธนูทำบุญในเรื่องนี้เยอะๆนะคะ ที่สำคัญถ้าเกิดว่ารักษาศีลได้จะดีมากๆ สวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ จะช่วยในเรื่องของการทำให้มีความคล่องตัวมากขึ้น ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง บายณัฏฐ์หมอใจ การเงินเราสามารถรวยได้ ไม่ว่าคุณจะราศีใด ถ้าหากว่าเรารู้จุดอ่อนของตัวเราแล้วแล้วก็พัฒนาและปรับปรุงแก้ไขค่ะ